พี่น้องมุสลิมทุกท่าน สำหรับมุสลิมผู้ที่มีอีหม่านศรัทธา อย่างครบถ้วนแล้วเนี่ย การอีหม่านศรัทธาของเขานั้น ก็จะมุ่งไปที่ การยึดมั่นศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งจะมีรายละเอียด ในการศรัทธาที่เกี่ยวกับพระองค์อัลลอฮฺเนี่ย หลายอย่างหลายประการ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเขาก็จะอีหม่านศรัทธาในส่วนของตัวของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในฐานะที่ เป็นรอซูลุลลอฮ์เป็นผู้ที่อัลลอฮ์ได้แต่งตั้ง ให้ทำหน้าที่ สอน คำสอนต่างๆของศาสนาอิสลาม ในสองส่วนนี้จึง ประกอบกัน ขึ้นมานะ กลายเป็นจุดเริ่มต้นของคนที่จะเป็นมุสลิมว่าเขาจะต้องปฏิญาณตน ปฏิญาณตนว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ซึ่งเป็นการแสดงการจุดยืนว่าเขาเชื่อมั่นศรัทธาแล้วก็ประกาศตัวออกมาว่า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งในความหมายของลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นก็คือจะต้องรวมไปถึงว่าเมื่อได้ประกาศแล้ว ก็จะเชื่อฟังและก็ปฏิบัติตาม และใน วรรคที่สองของการปฏิญาณตนที่บอกว่ามุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ก็เป็นการแสดงจุดยืนเช่นกันว่าได้ยอมรับ ในการเป็นรอซูลของท่านนบีมุฮัมมัด และก็ยอมรับในสิ่งที่ ท่านนบีมุฮัมมัดนำมาสอน ด้วย นั่นก็เป็นจุดยืนที่จะแสดงถึง ความสมบูรณ์ของคนที่เป็นมุสลิมที่มีอีหม่านศรัทธา ดังนั้นในรายละเอียดอื่นๆที่เราจะยึดมั่นศรัทธาหรือปฏิบัติเนี่ย มันก็จะต้องโยงกลับมาหาสองอย่างเนี่ยว่า เพราะอัลลอฮ์และก็เพราะรอซูลนี่แหละ เราถึงจะได้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เชื่ออย่างนั้นเชื่ออย่างนี้ หรือละทิ้งไม่ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะก็ต้นเหตุก็จะต้องบอกว่าเป็นเพราะ อัลลอฮ์และรอซูลนะครับ เมื่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แต่งตั้งท่านนบีมุฮัมมัดแล้วเนี่ย ท่านก็ทำหน้าที่ท่านนบีมุฮัมมัดของเรานี่ทำหน้าที่ในการ เผยแพร่และก็สั่งสอนสิ่งต่างๆอย่างครบถ้วน สมบูรณ์ ทั้งๆที่แต่งตั้งมาแล้วเนี่ยแต่เราก็จะพบว่า พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้สั่งย้ำ ดังปรากฏในคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยว่า ให้เชื่อคนคนนี้ด้วย ให้ปฏิบัติตามคนที่ชื่อมูฮัมหมัดด้วย นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ด้วยการแต่งตั้งแล้วก็โดยหน้าที่แล้ว แทบจะไม่ต้องสั่งก็ได้ว่าต้องเชื่อฟัง เพราะโดยหน้าที่แล้วว่าให้มาสอนเนี่ยคนที่รับรู้ก็จะต้องตามอยู่แล้ว แต่ปรากฏว่าพระองค์ให้ความสำคัญโดยมีบัญญัติในอัลกุรอานสั่งอีกว่าต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตาม อย่างตอนหนึ่งที่ปรากฏในสุเราะห์นิซาที่พระองค์เรากล่าวว่า มายุตะอิรรอซูละฟะกอดอะตออัลลอฮ์ ใครก็ตามที่ปฏิบัติตามท่านรอซูล เท่ากับคนเท่ากับว่าคนคนนั้น เชื่อฟังปฏิบัติตามอัลลอฮ์นั่นก็คือเชื่อในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ นั้นจากจุดนี้ นะ มันจึงย้อนกลับไปว่าคนที่ไม่ปฏิบัติตาม ในสิ่งที่เราเรียกกันว่าเป็นสุนนะห์ของท่านนบีหรือในคำสอนต่างๆที่เราละทิ้งไปหรือไม่ได้ให้ความสนใจเนี่ย มันจึงย้อนกลับไปว่า อัลลอฮ์อาจจะไม่ยอมรับนะเพราะได้สั่งมาแล้วว่า ถ้าใครตามท่านนบี นั่นแหละคือเชื่ออัลลอฮ์ ถ้าเราจะเข้าใจแบบมุมกลับก็แสดงว่าพอไม่ตามท่านนบีเนี่ยคือไม่เชื่ออัลลอฮ์ พอพูดอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะเกิดความรู้สึกว่าแรง แรงขึ้นมาแล้วนะว่าโอ้โหเอาแรงจัง แต่จากจุดยืนตรงนี้แหละที่เราจะเห็นว่าทำไมคนที่เข้ามาอยู่ในแนวทางที่เรียกว่าสุนนะแล้วจึงต้องเอาจริงเอาจัง เอาจริงเอาจังในในสิ่งต่างๆที่มันจะต้องเป็นจุดของความเปลี่ยนแปลง ตรงนี้นั่นเองนะครับ และสิ่งที่ท่านนบีได้นำมาสอนนำมาพูดนั้นพระองค์เราก็ยืนยันอีกในในสุเราะห์อันนัจมี อย่างที่พระองค์ได้กล่าวบอกว่า วะมายันติกุอานิลฮาวา อินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮา พระองค์เราก็ยังมายืนยันซ้ำโดยบอกว่า สิ่งที่ มูฮัมหมัดพูดออกมาก็คือคำสอนต่างๆไม่ใช่พูดจากอารมณ์ความรู้สึกตัวเองหรือว่าอยากจะพูดอะไรก็พูดฉันมีตำแหน่งแล้ว นะมีอัลลอฮ์รับรองแล้วว่าเป็นรอซูลเพราะฉะนั้นฉันจะชี้ให้คนทำอะไรก็ได้ก็ไม่ใช่อย่างนั้น นะ ท่านนบีไม่ใช่ลักษณะว่ามีอำนาจหลงตำแหน่งวางบทบัญญัติได้ก็สั่งให้คนทำนู่นทำนี่ไม่ใช่นะแต่พวกเรามารับรองบอกว่าที่พูดมาทั้งหมดไม่ใช่พูดจาก อารมณ์หรือความรู้สึกตัวเองที่สอนคนออกมาไม่ใช่สอนจากความต้องการของตัวเอง แต่ถ้าว่าเป็นวะฮีก็คือเป็นโองการมาจากอัลลอฮ์เพียงแต่ว่าความแตกต่างของหะดีษก็คือไม่ได้ปรากฏอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานเท่านั้นเอง พอเป็นอย่างนี้แล้วทั้งหมดเนี่ย จึงเป็นการ บังคับว่าต้องตาม ต้องตามต้องเชื่อเพราะว่านี่ก็คือวะฮีอีกเหมือนกัน ดังนั้นคนที่ พยายาม พยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะด้วยการอ้างว่า เกิดทันหรือเห็นนบีหรือว่าทำอย่างนั้นทำอย่างนี้อะไรต่างๆเนี่ยมันจึงเป็นเพียงข้อ ข้ออ้างเท่านั้นเองนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีหน้าที่ตามนี้จะรู้ได้อย่างไรว่าว่าจะตามอะไรทำอะไรตรงไหน ก็จึงต้องกลับไปศึกษาว่าในแต่ละเรื่องเนี่ย ท่านนบีได้ให้แนวทางเอาไว้อย่างไรนะครับ ดังนั้นจากจากที่เราได้มีจุดยืนอย่างนี้เราจึงเห็นว่าคนที่อยู่ในแนวทางของซุนนะห์ก็จึง ดูเอาจริงเอาจังแล้วก็ต้องปฏิเสธในสิ่งที่มันไม่ได้อยู่ในแนวทางหรือไม่ใช่ซุนนะห์ของท่านนบีนั่นเองทีนี้การที่เอาจริงเอาจังแล้วก็ปฏิเสธตรงนี้แหละก็ถูกมองว่า แรงเกินไปหรือว่า ละทิ้ง ขนบธรรมเนียมประเพณีหรือการกระทำของผู้หลักผู้ใหญ่นะก็ถูกนำมาอ้างนะครับ เมื่อจะถามว่าแล้วถ้าทำตามแล้วเนี่ยจะได้อะไร ในเมื่อเราเราบอกว่าเราจะตามสิ่งที่ท่านนบีเป็นแบบอย่างแล้วเนี่ย ตามแล้วจะได้อะไร มันจะต่างยังไงระหว่างคนทำแล้วไม่เหมือนนบี กับคนทำแล้วเหมือน เสร็จแล้วมันได้อะไร เราจะพูดถึงการละหมาด คนที่ละหมาดตั้งแต่เริ่มตักบีรจะจบ หรือเริ่มตั้งแต่เราละหมาดมาก่อน จนกระทั่งมาจบการละหมาด คนหนึ่งทำเหมือนกับที่ท่านนบีสอน เช่นอาบน้ำละหมาดเหมือนสุนนะของท่านนบี มีการเช็ดศีรษะมีการอะไรต่างๆหรือกับมันละหมาดอ่านอะไรต่างๆท่าทางต่างๆก็ทำเหมือนอย่างที่ท่านนบีได้บอก กับอีกคนหนึ่งก็ถึงเวลาละหมาดเหมือนกัน แต่อาบน้ำละหมาดแตะ แตะที่บางส่วนของศีรษะอย่างที่เราเห็นกันนะลูบที่คอบ้างอย่างนี้ นะแล้วก็มาละหมาดอ่านอะไรต่ออะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนกับเราอย่างนี้แต่ลงท้ายสองคนนี้ให้สลามไปก็นั่งกินข้าว ก็เดินไปเดินมาดูดูไม่เห็นจะต่างอะไรกัน ก็จึงเกิดคำถามว่า และระหว่างคนที่เขาเอาจริงเอาจังแล้วก็ทำให้มันตรงตามสุนนะท่านนบีเนี่ยจะได้รับอะไร กับคนที่ไม่ได้ทำหรือไม่เหมือนเนี่ย มันเกิดผลอะไรกับเขาบ้าง นี่เป็นหนึ่งตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องละหมาดนะและอย่างเรื่องอื่นๆอย่างเช่นการทำบุญการทำซอดาเกาะห์การ ทำอะไรเรื่องเกิดเรื่องตายอีกหลายๆเรื่องที่เราเห็นว่าดูๆแล้วก็ทำแล้วไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันเนี่ย แล้วทำแล้วมันได้อะไรนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้บอกไว้ตอนหนึ่งในอัลกุรอานเหมือนกันนะชี้ให้เห็นถึงผลที่จะได้รับนะครับ โดยพระองค์กล่าวไว้ในซูเราะห์อาลอิมรอนนะครับว่ากุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮะฟัตตะบิอูนี ให้ท่านนบีมาประกาศโดยกล่าวบอกว่ามูฮัมหมัดจงกล่าวประกาศให้คนรู้ว่า หากพวกเขาเหล่านั้นพวกท่านทั้งหลายเนี่ย รักอัลลอฮ์ ซึ่งการเอาคำว่ารักอัลลอฮ์มาเป็นเงื่อนไขเนี่ย มันแน่นอนว่ามุสลิมทุกคนเนี่ยรักอัลลอฮ์ ทำไมต้องรักอัลลอฮ์ เพราะคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยแน่นอนว่ารู้จักพระเจ้ารู้จักอัลลอฮ์ และไม่ใช่รู้เฉยๆว่าอ๋ออัลลอฮ์เป็นพระเจ้าจบไม่ใช่แค่นั้นแต่รู้ว่าชีวิตเขาที่ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย นะอยู่มามีริสกีนะมีความสุข หรือว่ามีคำสอนมีอะไรต่างๆที่ดีงามเข้ามาในชีวิตของเขาเนี่ยเขาจะรู้ว่านี่มันมาจากอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติของมุสลิมที่เป็นปกติรักอัลลอฮ์ ส่วนคนไม่รักนี่ผิดปกติแล้ว นะคือไม่มีจิตสำนึกนะจึงไม่เกิดดังนั้นอัลลอฮ์ก็จึงเอาเรื่องของการรักอัลลอฮ์เนี่ยมาตั้งโดยบอกว่า หากพวกท่านทั้งหลายรักอัลลอฮ์ ฟัตตะเบอูนี ท่านบิมอดบอกว่าก็ให้ทำตามอย่างที่ฉันบอกอย่างที่ฉันสอนอย่างที่ฉันให้แบบอย่าง และผลที่จะได้รับคืออะไรที่ที่ถามถึงความแตกต่างว่าจะได้รับอะไรได้รับอะไร สิ่งที่จะได้รับก็คือยุฮบิบกุมุลลอฮุ อัลลอฮ์ก็จะรักพวกท่านด้วย พอบอกว่าอัลลอฮ์รักเนี่ยก็โดยปกติทุกคนต้องอยากได้ทุกคนต้อง ยินดีที่จะให้เป็นบุคคลที่อัลลอฮ์รัก ส่วนคนที่ไม่อยากได้ไม่ยินดีอัลลอฮ์จะรักไม่รักก็ช่างเถอะ ฉันจะอยู่ของฉันอย่างนี้นั่นคือผิดปกติของความเป็นมุสลิม ที่บอกว่ารู้จักอัลลอฮ์ ถ้าคนไม่รู้จักอัลลอฮ์นี่รู้สึกอย่างนั้นได้นะคนกาเฟรคนไม่มีพระเจ้าคนไม่รู้จักอัลลอฮ์นี่มีความรู้สึกอย่างนั้นได้ความรู้สึกว่าอัลลอฮ์ก็อัลลอฮ์ไปสิพระเจ้าก็พระเจ้าไปสิฉันก็อยู่ของฉันอย่างนี้ แต่ถ้าคนเป็นมุสลิมจะมีความรู้สึกอย่างนั้นไม่ได้มันฝืน ถ้าใครเป็นอย่างนั้นก็แสดงว่า มันไม่เหมือนมุสลิมซะแล้วนะถึงว่าไม่ได้ศีรษาว่าอัลลอฮ์จะรักหรือไม่รักนะหรือเราจะรักอัลลอฮ์หรือไม่เนี่ยไม่ไม่รู้สึกอะไรนะครับ ดังนั้นผลที่จะได้รับจากการที่คนปฏิบัติตามแนวทางของท่านนบีเนี่ย จึงบอกว่ายุฮบิบกุมุลลอฮ์อัลลอฮ์จะรักพวกเขาเหล่านั้นบุคคลใดที่อัลลอฮ์รัก พระองค์ก็จะแผ่ความเมตตาลงมาให้เขาได้รับฮิดายะห์ให้ได้รับทางนำที่ถูกต้อง แล้วก็จะมีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดได้รับการตอบแทนนั่นคือผลปลายทางที่หากเรามองไปให้ไกลเราก็จะเห็นถึง อนาคตอัน รุ่งโรจน์ จากการที่ได้ทำตัวอย่างถูกต้องนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะยังมีสิ่งที่อัลเลาะห์ให้อีกสำหรับคนที่ เคร่งครัดแล้วก็อยู่ในแนวทางของท่านนบีเนี่ยวะยักฟิรละกุมดูนูบะกุม สำหรับคนที่ผิดพลาดในการดำเนินชีวิตด้วยการมีความผิดมีบาปในเรื่องต่างๆยักฟิรละกุมอัลเลาะห์ก็จะอภัยให้ ทำไมถึงอภัยให้ก็เพราะเป็นคนที่เชื่อฟังรอซูลุลลอฮ์ที่อัลเลาะห์แต่งตั้งมาเป็นคนที่ปฏิบัติตาม ในแนวทางที่อัลเลาะห์ได้ให้ท่านรอซูลมา มาสอนมานำทาง ดังนั้นการที่เราเชื่อฟังและเราตามนี่แหละเป็นเหตุ เป็นเหตุให้เกิดความรักความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮ์แล้วก็ในสุดนำไปสู่การอภัย นะซึ่ง บาปหรือความผิดต่างๆนะในการดำเนินชีวิตเนี่ยทุกคนย่อมมี นี่มีความผิดพลาดในสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมันเป็นปกตินะแต่เราก็หวังหวังว่าความผิดอันนี้ถ้าได้ลบล้างไป ถ้าได้รับการอภัยไปเนี่ยก็คงจะเป็นสิ่งที่ที่ดีมากๆนะ สาเหตุที่จะได้รับการอภัยก็คือการอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าหากว่าความแตกต่างที่เรากำลังพูดถึงว่าถ้าหากว่าการดำเนินชีวิตแต่ละอย่างมันไม่เหมือน นะไม่เป็นไปอย่างที่ท่านนบีให้แนวทางเอาไว้ แล้วเราจะไปหวังความรักความเมตตาจากตรงไหน นะก็จะเหลือแต่เพียงว่านี่คือความอวดดี สอนก็สอนไปสิฉันจะทำอย่างนี้แหละ หรือว่านำทางมาก็นำไปสิแต่ฉันไม่ตาม นั่นก็จะกลายเป็นสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือความจองหองความอวดดี นั่นเองนะฮะแล้วถามว่าหนีพ้นไหม ที่เราบอกเราจะเอาเราอย่างนี้แหละฉันจะทำฉันอย่างนี้แหละแล้วเวลาตายแล้วเนี่ยหนีพ้นกับคำว่าอัลลอฮ์หรือไม่นะในสุดก็คือ ทุกมัสยิดประกาศอินนาลิลลาห์ วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน เราต้องกลับไปพบอัลลอฮ์ ทุกมัสยิดทุกยานาซะห์ประกาศอย่างนี้ ตอกย้ำลงไปว่าลงท้ายแล้วท่านไม่ไปไหนหรอกแล้วกลับไปเจออัลลอฮ์นั่นแหละ นะไม่ได้มีว่าอินนาลิลลาห์วะอินนาอิลาอิลาไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยไม่มีนะก็กลับไปหาอัลลอฮ์ทั้งนั้นทีนี้เมื่อกลับไปแล้วเนี่ยถามว่าจะไปมองหน้าไปเจอเจอกันอีท่าไหน นะในเมื่ออัลลอฮ์ได้บอกว่าคนที่ชื่อมูฮัมหมัดให้มาสอนแบบอย่างให้มาแล้ว นะแต่ว่าไม่ได้ตาม ซึ่งอันนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ จะ ทำให้เกิดปัญหากับเราในวันข้างหน้าทีนี้พอเราไม่ตามปุ๊บเรามานั่งแก้รายละเอียด ระหว่างที่ดำเนินชีวิตอยู่เนี่ย นะอยู่มาคอยว่าถ้ารั่วตรงนี้จะทำยังไงถ้าถ้าหลุดตรงนี้จะทำยังไงนะมาแก้ทีละเปาะทีละเปาะ และถามว่าแก้พ้นไหมไม่พ้น อะไรที่ว่าแก้ทีละเปาะ นะอย่างเช่นเอาดำเนินชีวิตไม่ละหมาดนี่ก็ถือว่าไม่ได้ตามท่านนบีขาดละหมาด แทนที่จะทำตัวให้ดีแล้วขอดุอาละหมาดสุนัตนี่หนทางที่ถูกต้องในการแก้นะขาดไปบ้างละหมาดสุนัตให้เยอะ ของใหม่รักษาอย่าให้ขาดนะขออภัยโทษหวังว่าเราจะลบล้างความผิดอันนี้แต่เปล่าขาดแล้วก็ปล่อยขาดแล้วไปหวังอะไรหวังแก้ทีละเปาะก็คือว่าเออเดี๋ยวตายคงจะจ้างคนละหมาดฮะดียอจ้างคนขอดุอาจ้างนู้นจ้างนี่นะเรื่อยไปนะไปแก้เปาะนึงละนะจะพ้นไม่พ้นยังไม่รู้ ผลบุญมันน้อยอ่างั้นเดี๋ยวจ้างคนอ่านกุรอานฮะดียอผลบุญอ่านฮะดียอนู่นฮะดียอนี่เดี๋ยวทำบุญนั่นทำบุญนี่หวังจะเอาผลบุญตรงนั้นมาโปะไอ้ส่วนที่ขาดที่ไม่ได้ทำก็แก้ไม่ถูกจุด จนกระทั่ง นะ ที่เรายืนยันว่า อินนาอิลัยฮิรอญิอูนเดี๋ยวจะกลับไปพบอัลลอฮ์เนี่ยลงกูโบไปแล้วยังมาจ้างคนเฝ้า เพื่ออะไรเพื่อจะแก้ปัญหาว่ามาลาอิกะฮ์จะได้ไม่ถามไง จ้างคนมาละหมาดมานอนเฝ้ามาอ่านกุรอานแล้วก็คอยสอนที่เรียกว่าตะลกีนเอาไว้ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ถาม นี่เรียกว่ามาตามแก้ในสิ่งที่มันไม่ถูก นะแต่ต้องแก้ที่ต้นก่อนต้นก็คือทำสิทำในสิ่งที่เราใช้ ถ้าเราละหมาดครบเรา ทำความดีมากๆเนี่ยพอตายคนมาละหมาดขอดุอาให้เราละหมาดญะนาซะห์เสร็จฝังเสร็จตัสบีเสร็จอะไรเสร็จเราอุ่นใจแล้วว่าเสบียงมีเยอะมีพอนะเหมือนเรือจะออกทะเลก็ใส่ใส่น้ำมันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปเลยนะไม่ต้องไอ้คนที่อยู่นี่ไม่ต้องห่วงแล้วนี่พอลงหลุมไปแล้วคนทางนี้ยังห่วงอยู่มันจะโดนถามหรือเปล่ามันจะตีเปล่าเอาจ้างคนไปเฝ้าจ้างคนไปอ่านมานั่งแก้กันไม่รู้จบตรงนี้เพราะอะไรเพราะว่า จริงๆแล้วตามแนวทางที่ยึดมั่นตั้งแต่ต้นมันไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับนั้นสิ่งใดก็ตามที่เราประกาศจุดยืนตรงนี้เชื่อว่าทุกคนเนี่ยยอมรับว่าเรื่องของการปฏิบัติตามท่านนบีเนี่ยมีอยู่ในจิตใจนะครับแต่ขาดอะไร ขาดการศึกษาว่าไอ้ที่เราว่าจะตามเนี่ยมันยังไง ใจนี่พร้อมที่จะตามแล้ว นะเพราะมีกาลิมอชาได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าไม่รู้ว่าอันไหนที่มันของแท้ อันไหนที่มันนบีสอนจริงๆหรืออันไหนที่มันแปลกปลอมเข้ามานะ มาจากปู่ย่าตายายบ้างมาจากประเพณีวัฒนธรรมบ้างอะไรบ้างเนี่ย ยังคัดกรองแยกแยะไม่ออกแต่จริงๆพร้อมที่จะตามอยู่แล้ว นะ ตรงนี้ก็แก้ด้วยศึกษาครับ ศึกษาว่าอันไหนคือที่นบีสอนให้ทำ แบบไหนที่ละหมาดถูกต้องแบบไหนทำบุญอย่างถูกวิธีแบบไหนที่พาตัวรอดศึกษาแล้วก็เอาอันนั้นแหละทำและที่ผ่านมาแล้วเนี่ย ทำของใหม่ถูกอัลลอฮ์อภัยของเก่าด้วยการยืนยันไปแล้วตรงนี้ว่ายักฟิตละกุมโซนูบะกุม นะอย่าไปจมปากอยู่ว่าเอ้ไอ้ที่ผ่านมาแล้วเราก็ทำไปเยอะมันก็ต้องจะต้องถูกทำต่อไป ถ้าเราเริ่มต้น ของใหม่ของตรงนะไอ้ที่ผ่านมาอัลลอฮ์จะลบล้างให้เหมือนอย่างที่ซอฮาบะห์หลายคนน่ะไม่ใช่คนดีมาตั้งแต่ แรกนะบางคนเนี่ยก่อนจะมาเข้าอิสลามเนี่ยตามประวัติและบันทึกเนี่ย นะบางคนก็อยู่ในยุคยาฮิลียะห์เนี่ยทำอะไรต่ออะไรมาเยอะแยะไปหมดแต่เวลามาศรัทธาท่านนบีเนี่ย ก็เลิกจริงๆนะละจริงๆแล้วท่านนบีก็รับรองถึงขั้นว่ารับรองบางคนเป็นชาวสวรรค์ไม่คำนึงถึงอดีตที่เหลวแหลกแล้วเพราะวันนี้เริ่มต้นใหม่นะครับซึ่งเราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันไม่ใช่เป็นเฉพาะซอฮาบะห์เราก็เหมือนกันอาจจะทำบิดาทำผิดทำอะไรมา ยี่สิบสามสิบปีเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะ หันกลับมายืนอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องแล้วก็เริ่มทำวันนี้ไปนะขอดุอาไป ซึ่งเราก็ย้ำในอัลกุรอานอยู่แล้วว่าถ้าพระองค์รักปุ๊บแผ่เมตตาอภัยนะและอันนี้แหละคือสิ่งที่ถือว่า เป็นการเตรียมความพร้อมที่เราจะพบกับคำว่าอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนกลับไปพบอัลลอฮ์นี่เราก็ไปได้อย่างที่ ไม่ต้องห่วงอะไรมาก ไปด้วยความสบายใจลูกหลานญาติพี่น้องก็ไม่ต้องพะวงว่าอยู่ในหลุมแล้วจะโดนตีหรือเปล่าโดนอะไรหรือเปล่าต้องจ้างโน่นจ้างนี่เพราะว่าเรามีความพร้อมนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดยืนอีกอย่างหนึ่งของเราซึ่งจะจะต้องเอาจริงเอาจังนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม